เสี่ยติน มิดล้อเลย โอ้
แกไปกับแกวะนี่
ไม่ได้ไป ครับ งานเข้าเลย โอ้ อยู่แล้วครับ อยู่แล้ว ทีเด็ดโทร 1 ครับ เสี่ยตินขับเองเลย สวัสดีครับ เดี๋ยว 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 ถ้าดันน่าจะท้ายพังหมดนะครับ มิดล้อเลยครับ อ๋อ จะทำยังไง ดีดท้ายเอา เรามาคุมแล้ว แมคโครจะดันเดี๋ยวพังครับท้าย คนขับคุยโทรศัพท์อยู่ครับ ยังไม่เข้าใจกัน เราวิ่งมาดูแล้ว จะเอายังไง เดี๋ยว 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 เขาคุยโทรศัพท์อยู่ ท้ายพังเด้อ เอาเมื่อกี้ออกก่อน เอาเมื่อกี้ออกก่อน ให้เอาเมื่อกี้ออกก่อน เออ อ๋อ เลย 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 สบายครับ นี่ วิธีเอารถขึ้นครับ ดีดง่ายๆ เลย แล้ว ไหนได้ยินข่าวว่าไปโดนอะไรเขานี่ หน้างานบ่ โอ้ อ่ะจานโอกับจานเหลาเนี่ย มือซ้ายกับมือขวา โอ้รุดระบึนระเบียเลยครับ ทางโน้นก็รถอาจารย์ชายหรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่
แค่หลังเหรอ
รังลูกครึ่ง แล้ว ได้ไปด้านโน้นคืนไหม ไม่ได้ไปแล้วนี่ ที่ไปยันมาทางโน้นนะ โอ้กลับมาแล้วมาอยู่นี่เลย อ๋อ ไอรถที่เขาชนมันอยู่ไซงานเราเหรอ ใช่ไหม บางทีเราก็เผลอไม่ได้ดูนึกว่าไม่มีรถเนาะ มันเป็นหน้างานเรา
เอ้ย บอกเลยเราเนี่ย
โอ้จ่ายตัวนี่ ไม่ใช่ว่าไม่เหนื่อยนะครับเหนื่อยเหมือนกันนี่จ่ายตัว
เหนื่อยนะครับ
นี่กี่เที่ยวแล้วนี่
อันนี้จะ300แล้ว
จะ300แล้วโอ้
ประมาณ400กว่าเที่ยว ประมาณ 428 เที่ยว
อันนี้ก ว่าจะถึงค่ำไม่ใช่400เที่ยวนี้ ถึงไหม
ทุ่มหนึ่งประมาณเลิกเกือบทุ่ม
ประมาณถึงทุ่มหนึ่งนะ
เกือบทุ่มหนึ่ง
โอ้
5 โมงกว่า 6 โมง 6 โมงกว่า ร่างกายผมมันไม่ไหวไงผมไม่อยากฝืน พอคืนมาตาผมเริ่มจะปิดแล้ว เริ่มจะมัวแล้ว
<laughs> มาดูดินด่วนครับดัมซิ่งดินด่วนเจ้านมเย็น นี่ครับ สบายสบาย เทอร์โบหวานหวาน โอ้รถทอยดินนี่ ซ้ายขวาซ้ายขวาครับ ถอยไม่ทันแล้ว สบายสบายเลย คันนี้ก็น่าจะ5 สูบครับนี่ หม้อก๋วยเตี๋ยวเบ้อเร่อเลย ครับดูครับเต็มแล้วนี่ถอยไม่ทันแล้วแมคโคร ตักสองคันถอยหนึ่งคันรถไถหนึ่งคันครับไม่ทันครับโอ้โห ถ้างานคล่องอย่างนี้แป๊บเดียวครับ60,000 กว่าคิว ส่วนมากก็จะใช้ฮิโน่กันครับ อีซูซุน้อย โอ้มีแต่ฮิโน่หมดเลย โอ้ ตัวเต็มแล้วนั่นนะ <laughs> ทีนี้ก็จบกับเจ้าเมกา สวัสดีครับ